นกน้อย อุไรพรเจอพิษโควิด หนี้ท่วม ยี่สิบ ล้านบาท ทำวง สี่สิบห้า ปี ครั้งนี้หนักที่สุด ตำนานหมอลำเสียงอีสาน นกน้อย อุไรพร เจอพิษโควิดหนักมาก สูญเงินกว่า สิบ ล้านบาท ถึงขนาดออกมาร่ำไห้ผ่านไลฟ์สด ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถกลับบ้าน จนถูกคอมเมนต์โจมตีมากมายไหนจะรับผิดชอบชีวิตในวงเสียงอีสานถึง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ชีวิต ตกค่าอาหารสูงมื้อละ สามหมื่น บาท หนี้ทั้งในและนอกระบบกว่า ยี่สิบ ล้านบาท แม่นกน้อยออกมาเผยเล่าถึงชีวิตช่วงโควิด พร้อมทั้งเรื่องการยุบวงหรือไม่ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ พิธีกรถามว่าถามถึงคลิปไลฟ์สดร้องไห้ไม่มีค่าน้ำมันรถโดยแม่นกน้อยได้เผยว่าก่อนจะมีคลิปวันนั้นเราฟังข่าวกับการเข้มงวดของโควิด เราไม่ได้คิดว่าจะร้ายแรงว่าทุกอย่างจะต้องหยุดหมด แต่เราทำใจไว้ว่าพรุ่งนี้มะรืนจะรอฟัง ตอนนั้นเราอยู่ที่อุดรยังไม่ได้กลับ มีรถทีมงานทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คัน ค่าน้ำมันแสนอัพ ทีมงานที่อยู่กับเรา สี่ถึงห้าร้อย ชีวิต ฟังข่าวประกาศปิดก็ช็อกนั่งรับโทรศัพท์มียกเลิกงานอย่างเดียว วันนั้นแม่ไลฟ์สดพูดไปเรื่อยๆ นั่งกินกาแฟขนมปังพูดไปเรื่อยๆ ผู้บริหารขนมปังเห็นเขาก็บอกจะให้ค่าน้ำมันแม่ สองแสน บาท น้ำตาแห่งความตื้นตันมันก็พรั่งพรู แฟนคลับคนนี้โอนมา ห้าพัน คนนี้ หนึ่งร้อย คนนี้ ห้าสิบ คนนี้ ยี่สิบ บาท หลายกระแสก็มาตอบแม่ว่าร้องไห้ขอความเห็นใจความสงสาร มันเป็นความตื้นตันปิติมากกว่าถามว่า สาม เดือนที่ผ่านมาสูญเสียกว่า สิบ ล้าน แม่นกน้อยเผยว่าน่าจะร้ายกว่านั้น ในองค์กรของแม่ที่รับผิดชอบมันเป็นของครอบครัวที่ทุกคนทำงาน บางคนก็ว่าเราเดือดร้อนคนเดียวหรือยังไง ในเวลานั้นเราไม่คิดว่ามันจะยาวนานขนาดนี้ด้วยซ้ำ ตอนนี้หลายคนคงรู้แล้วว่ามันมีผลกระทบกันหมดทุกคน ถามต่ออีกว่าพูดกับลูกน้องว่าถึงไม่มีเงิน แต่ใครอยู่กับแม่มีข้าวกิน แม่นกน้อยได้เผยว่าเราคุยกับลูกๆที่อยู่ในวงกับแม่ วงอยู่มา สี่สิบห้า ปี เข้าสู่ปีที่ สี่สิบหก เป็นการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นก็เยอะ ตายคาวงก็เยอะ ในความผูกพันก็มาเปิดใจคุยกัน ใครพร้อมที่จะอยู่กับแม่ก็อยู่ แม่ก็ไม่มีรายได้ แม่ก็ตกงาน ลูกๆก็ตกงานอยู่กับเราก็ดูแลมีข้าวอาหารเลี้ยง แต่ที่บ้านมีโรงงานชุดบูรณะเวทีครบวงจร ถ้าใครยังอยู่แม่ไม่มีเงินเดือนจ่าย วันหนึ่งจ่ายค่าอาหารลูกๆทั้งหมด มื้อละ สามหมื่น บาท ถามต่ออีกว่าทำวงมา สี่สิบห้า ปีครั้งนี้หนักที่สุดใช่หรือเปล่า แม่นกน้อยเผยว่า หนักที่สุดค่ะ กับคำว่าล้มลุกคลุกคลาน ปัญหาน้ำท่วม อุทกภัยอะไรต่างๆ เราก็มีพื้นที่ให้ไปแสดง คอนเสิร์ตแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมก็มีให้เราได้ไปแสดงที่เมืองนอก ในประเทศต่างๆ แต่ครั้งนี้ปิดทุกประเทศ ถามต่ออีกว่าเคยคิดจะยุบวงไหม แม่นกน้อยบอกว่าคำถามกับปัญหาแม่มาบวกลบคูณหารกับแม่ตลอด ในความยุบวงกับความพร้อมหนักหนาสาหัสแม่บอกว่าเราเริ่มต้นจากไม่มีอะไรเลยมาจากศูนย์ แต่ตอนนี้เรามีมากจนนับไม่ถ้วนว่ามีเท่าไหร่ ท่านขอร้องว่าให้ยุบวงเราพอแล้ว อย่าเลือกรับภาระอย่าแบก ตอนนี้เอาตัวรอดได้ แต่ตำนานวัฒนธรรมของคนอีสานคือหมอลำ งานปั้นดินให้เป็นดาวนักร้องที่มีชื่อเสียงมันท้าทาย เราคิดแล้วว่ายุบวงง่ายแค่วินาทีเดียว แต่ในชีวิตผู้หญิงที่สร้างตำนาน เราจะไม่ยุบวงยุบวงไม่ได้เจออะไรก็แล้วแต่ ลูกพร้อมที่จะก้าวผ่าน เมื่อถามว่ามีหนี้ก้อนโตใช่หรือเปล่า แม่นกน้อยเผยว่าโตมากค่ะ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของงานอยู่ที่ผลของเงินของธุรกิจ เราเห็นงานอยู่ข้างหน้า เรากล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะยืม แต่ตอนนี้เรามีผลงาน แต่เราไม่มีที่ให้ไปแสดงผลงาน นี่ก็เพิ่มพูนทั้งนอกระบบและในระบบถามว่าเท่าไหร่ก็จำไม่ได้ค่ะ เกิน ยี่สิบ ล้านบาท พิธีกรถามว่าสามีอย่างพ่อหลอดให้กำลังใจยังไงบ้าง แม่นกน้อยตอบว่าช่วงโควิดให้กำลังใจมากกว่าเดิม ปกติคือชีวิตมีแม่แล้วก็ไก่ชน จนแม่ของนกวางแผนจะดูว่าไก่กับเมียเลือกอะไร หนีกลับศรีสะเกษก็มาตามให้กลับบ้านถามว่าไก่กับนกเลือกอะไร เขาเลือกไก่ วงก็กระท่อนกระแท่น เราก็มาคิดว่าเราจะสร้างวงเสียงอีสานไปให้ท่านหนุนหลังเป็นพลัง เพราะมันเป็นความสุขของท่าน พ่อรักไก่มาก ถามต่ออีกว่ามีช่วงที่พ่อหลอดป่วย แม่นกน้อยตอบว่าเหมือนติดเชื้อจากสัตว์ปีก ไปเปิดคอนเสิร์ตอยู่ที่ลาว กินอาหารป่ามาก กินดิบก็ติดเชื้อกลับมาเมืองไทย พ่อปวดหนักมากต้องตัดม้ามทิ้ง ก็ต้องผ่าตัดพอออกจากห้อง ไอ ซี ยู ก็ฝันว่ามีวิญญาณมารับท่าน ฝันเดียวกับแม่ แต่ตอนนั้นอยู่กันคนละที่ แม่ฝันว่ามีคนเอารถมารับพ่อกับแม่ คุณพ่อไปก่อน แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง เราก็ไปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่อุดร ก็เป็นปู่นาคย่านาค คำชะโนดพญานาค ก็อธิษฐาน ก็ได้ท่านกลับมา ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ